ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ งานลอยกระทงที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ วันนี้ก็วันที่ ที่ห้าพฤศจิกายน สองห้าหก สองห้าหกห้านะครับ ก็งานลอยกระทงที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ ก็จะมีตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ห้า ไปจนถึงวันที่วันที่แปด พฤศจิกาสองห้าหกห้านะครับ ก็คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ ที่เห็นด้านหลังนะฮะก็คือ หอคอยเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ วันนี้ จะมาค่อนข้างจะดึกไปสักหน่อยนะครับ พอดี ติดธุระทางบ้านนะครับ นะครับ เดี๋ยวอันนี้ดีกว่านะ เพราะว่า รู้สึกว่าจะมีแสงเข้าค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าที่มีเสียงดนตรีนั้นนะจะ เข้ามาในในกล้องหรือเปล่านะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะมีคนทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ที่ เห็นมี รถจอดด้านล่างค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ นี่นะ ก็คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศที่อยู่ด้านในกันนะครับ ว่า ในงานนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไป ชมบรรยากาศภายในกันดีกว่านะครับ จุดแรกเลยนะครับ ก็จำหน่ายเสื้อผ้านะครับ ตรงนี้เขามีจุดรับบริจาคของมูลนิธินะครับ
มูลนิธิกู้ภัยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
นี่นะครับ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
ที่เขาประกาศเนี่ยนะครับ
ร่วมทำบุญในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยการบริจาคผ้าขาวห่อศพ และจัดซื้ออุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัย
เดินมาฝั่งนี้นะครับ
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนท้องถนน ในเขตพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง และพื้นที่ใกล้เคียง
ตอนนี้ผมมาถึงก็ดึกแล้วนะครับ
ทั้งนี้
คนก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับ
มูลนิธิกู้ภัยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ก็น่าจะเป็นเพราะว่า
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ร่วมบริจาคผ้าขาวห่อศพ
วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับ คนเลยน้อยนะครับ
และบริจาคหีบศพตามกำลังศรัทธา เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมบารมีแก้ปีชง
อันนี้ขายพวกผลไม้
ให้กับตัวเราเองและคนในครอบครัวของเรา
น้ำผลไม้นะครับ น้ำ
หากมีข้อสงสัย สอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ สาม แปด หกห้าเก้าสองแปดหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะครับ
ศูนย์ สาม แปด หก ห้า เก้า สอง แปด หนึ่ง
ร้านนี้ก็จะเป็นขายเครื่องประดับนะครับ พวกกำไลต่างหูนะครับ แล้วก็ มีสร้อยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกรองเท้านะครับ นี่นะรองเท้า เสื้อผ้านะครับ พวกเสื้อยืดนะครับเสื้อกีฬานะครับ มีทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดของพวกผู้หญิงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรองเท้าด้วยนะครับ
กู้ภัยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
พอในหันมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมี พวกน้องๆนะครับ ที่มาตั้งขวดโชว์นะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ของขายนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็น วาดรูปนะครับ วาดรูปเหมือนนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปในงานดีกว่านะครับ ก็ตรงไปนะครับก็จะเป็นลานกิจกรรมด้วยนะครับ
มากันตั้งหลายคนพอหรือ ห้าตัวก็ได้เนาะห้าตัวเอาเพื่อนตะโกนมาบอกห้าตัว เดี๋ยวใจเย็นๆนะย่างกันเหลืองๆกรอบๆ
พวกมะม่วงแล้วก็พวกมะขามนะครับ กุ้งนะครับ ร้อยยี่สิบบาทนะครับ มีกุ้งเผาหอยนางรมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวหลามนะครับ ก็จะเหมือนกันทั้งทั้งสองฝั่งนะครับนี่ก็เป็นผลไม้นะครับเป็นมะม่วงนะครับมะม่วงเบานะครับ อันนี้เป็นพวกขนมนะครับ ขนมนะครับ เดินตรงเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ นี่นะครับ ใครที่ อยากจะ ชมบรรยากาศแสงสีที่ ภายในงานนะครับ ก็ในจุดตรงนี้นะฮะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ
ไปสุรินทร์ให้ถึงบ้านที่สักรา เจ้าที่สำไรซา ซา ไปไรราสา และใคร ไปแลโนราเมื่อกลับมาสุราษฎร์ธานี หนุ่มสุรินทร์ รักสาวสุราษฎร์จริงใจ ไม่รู้กันทันแรกจองหัวใจ กันกันดี ที่หนุ่มสุรินทร์ไม่นั้นลืม ที่ วัดดี รักษาสุราษฎร์ธานี อยากจะไปไหน อยากชวนเจ้าไปสุรินทร์ให้ถึงบ้านที่สักรา เจ้าที่ทำไรซา ซา ไปเลยราสา และเคยไปแลโนราเมื่อกลับมาสุราษฎร์ธานี
เดินตรงเข้าไปนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ หอเฉลิมพระเกียรตินะค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ติดไฟไว้ค่อนข้างจะสวยนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ในจุดที่เห็นตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลกคูปองนะครับสำหรับคนที่จะ ซื้อกระทงมาลอยที่ บริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นจุดที่ เขาให้เราแลกเป็นคูปองนะครับ แล้วก็มา ซื้อกระทงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยซื้อกระทงตรงนี้นะครับ สวยทีเดียวนะครับ ก็กระทงดูกระทงส่วนใหญ่นะก็จะเป็นพวก ทำมาจาก ขนมปังนะครับ ก็เอาไปลอยแล้วก็เป็นอาหารปลานะครับ อันนี้ก็เขียนป้ายว่าราคาหนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับ ราคาหนึ่งร้อยนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่นะใครที่มาเที่ยวไม่ต้องเตรียมกระทงมาก็ได้นะครับแล้วก็มาซื้อเอา ไว้บริเวณภายในงานนี้นะครับ นี่นะครับ
อยากให้แค่พี่โตที่มีแบบ
ผมมาในฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เขา ห้อยโคนโคมไว้นะครับสำหรับคนที่ ต้องการมาถ่ายรูป เป็นของที่ระลึก ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ
เพลงอะไรของเขา เดินไปเลือกซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าจะเป็นด้านหน้าของเราอย่าลืมถ่ายรูป
ถึงคนปุ๊บแล้วก็จะมีเป็นแบบกล้องส่อง เป็นชื่อว่าเมืองเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่
ส่องไปถึงใช่ไหม
ใกล้ๆอ่ะ
เรือเขามีเรือด้วยใช่ป่ะ
แล้วก็ในงานนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะผมก็จะมี
อ่างเก็บน้ำดอกกราย
เขาบอกว่ามีดนตรีสามร้อยหกสิบองศานะครับ แต่อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะ ก็เป็นเวทีเปิดนะครับ
งานต่างๆที่แบบอ่างเก็บน้ำดอกกรายเขาจะจัดตลอด
นี่นะครับเป็นเวทีเปิดนะครับ
เทศกาลทุกงานเลย
เราสามารถนั่งชมในจุดไหนก็ได้นะครับ
ผมเล่นเพลงที่ตรงกับวันเดือน
อ่า
สิบห้าค่ำ
วันเพ็ญเดือนสิบสองเหรอ
นี่นะครับ
ห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
คุณเล่นวันเพ็ญให้ดิฉันดิฉันจะร้อง
งานจากเรา เดือนเพ็ญ
เธอวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นวงดนตรีอะไรนะครับ
มันจะตรงมันจะตรงไปสิ
อ้าว
นี่นะครับ
ก็มันคือมันคือวันลอยกระทงไง
ครับ
อืมอย่าลืมด้วยละกันนะคะลอยกระทงลงกับเธอตรงนี้นะด้านข้างมีกระทงขายด้วยไปจับจ่ายใช้สอยซื้อได้ตรงนี้แล้วก็เอามาลอยตรงนี้ไม่ต้องลงไปแบบเฮ้ยตรงแม่น้ำหรือเปล่าเพราะว่าเรามีสไลเดอร์ให้กระทงไหลลงไป
อ่า
อธิษฐานไปก่อนเลย
นี่นะครับ
ครับผม
นี
อ่างเก็บ่น้ำดอกกรายนะครับ
แล้วตรงนี้เป็นสไลเดอร์ลงไปลงไปในน้ำเลยใช่ไหมในอ่างเลยใช่ไหม
จะมีป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ
ลงข้ามฟากนู่นเลย
ใช่เราลงไปในอ่างเลย
ก็ร้านกิจกรรมก็มีเท่าที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ
อ๋อ ก็เดี๋ยวพอช่วงที่แบบเราปล่อยกระทงลงไปจะมีเสียงดนตรีให้ด้วยนะ
ถ้าเดี๋ยวผมเดินมาใน เดินเลยมาในจุดตรงนี้นะครับ
พอปล่อยกระทงลงไป
เพลงอะไรดิ
ตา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 
ก็ในจุดตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ
ตา ตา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 อ่าประมาณนี้เลย
ก็จะเป็น
มึงไม่ใช่สวนสยาม
จุดจำหน่าย จุดจำหน่ายของกินนะครับ
คน คนยุคไหนได้คุณแต่แต่แต่
จุดแรกที่เราเดินเข้ามาทีแรกนะครับจะเป็นจุดที่
มีสไลเดอร์อีกน่าสนุกดี
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละสไลเดอร์
จำหน่าย
กระทงไง
ละ
พวกเครื่องใช้นะครับพวกเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับนะครับ
บ้า สวนสยาม โอ้ย
ไม่งั้นผมซื้อกระทงมาแล้วแล้ว
แล้วก็ถ้าเดินเลยมาในฝั่งด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็น
จริงป่ะ เอ้ยคุณซื้อมาแล้วเหรอ
จุดที่จำหน่ายอาหารนะครับ
แล้วนี่ถือคุณไปขโมยอะไรใครมา เอามาเดี๋ยวเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะคะอย่าลืมด้วยแล้วกันนะใครที่ยังไม่ลอยเพราะว่าจริงๆนะ
นี่นะครับเดินเข้ามานะฮะจะเป็นจุดจำหน่ายอาหารแต่อยู่ด้านในนะครับ
ใครที่แบบอยากจะมา
อยู่ ในส่วนที่ติดกับอ่างเก็บน้ำนะครับ
กระทงแต่ว่า อยากจะมาวันที่เจ็ดวันที่แปดนี่แหละแต่แบบเฮ้ยเดี๋ยวมันร้อนอ่ะเราจะแบบยังไงอ่ะ เดี๋ยวจะลอยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็รอก่อนได้แล้ววันวันที่เจ็ดวันที่แปดก็มาถึงเราแบบประมาณที่แบบเฮ้ยเป็นงาน
ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยเหมือนกันนะครับ เริ่มหิวๆแล้วนะครับเดี๋ยวต้องน่าจะต้องหา อะไรกินภายในงานนี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดนะครับ อันนี้เป็นไก่ทอดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกกุ้งนะครับกุ้งเผานะครับ มะม่วงเบานะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ก็เป็นไก่ทอดชื่อดังนะครับ ก็ ขนมจีบนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นนะพวก ทุกอย่างสิบบาทนะครับ พวกเสียบไม้ย่างนะครับ ขนมบ้าบินนะครับ ชิ้นละห้าสิบบาทฮะเป็นชิ้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหลามนะครับ เป็นข้าวหลามนะ ก็เดิน ในส่วนนี้ก็ไม่ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่อบโอ่งนะครับ นกกระทานะครับ นกกระทาเรวัตนะครับ ก็เดินมา ตัวนี้ก็สิ้นสุดตรงนี้นะครับ ปลาทูนึ่งนะครับ เห็นไหมปลาทูนึ่งนะครับ แล้วก็ปลาซาบะนะครับ เห็นนะจะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ ร้านนมนะครับ นมกาหมีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านแมลงทอดนะครับ ก็ จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ ครับก็ในจุดตรงนี้นะครับ เป็นจุด ท่าเรือสำหรับลอยกระทงนะครับ ที่ทางอ่าง เก็บน้ำดอกกรายเขาจัดไว้นะครับ จะทำเป็นแพไว้นะครับ เป็น ก็ไม่ไม่จมนะครับ เพราะว่า จะเป็นลักษณะที่ เขาทำเป็นเป็นทุ่นนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็ยังมีคนลอยแล้วนะครับ ก็คืนนี้เป็นคืนแรกแค่นั้นเองนะครับ ก็ยังมีคนมาลอยแล้วนะครับ นี่นะครับ นี้บรรยากาศโดย รอบๆบริเวณของอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใครสนใจอยากจะมาเที่ยว ที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ งานก็จะมีอีกสอง อีกหลายคืนนะครับ คืนนี้เป็นแค่คืนแรกเองนะครับ ครับก็โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ